สวัสดีครับเพื่อนๆครับดูแล้วครับมาอีกแล้วแบบแรงแล้วครับวันนี้นะ โอ้โหหนักเลยนะครับดูนะครับโอ้โห มันมีลมด้วยนะครับเนี่ย ฝนมาแล้วครับโอ้พายุเขาประกาศว่าพายุเข้าก็เข้าจริงครับผมมืดเลยนะครับผมมืดเลยมืดเลยนะครับโอ้โห ดูนะครับฝนตกครับฝนตกนะครับ โอ้โหนะครับหลบฝนกันหลบฝนกันเลยนะครับผม โอ้โหแรงแรงมากนะครับดูดูดูนะครับดูดูดู โอ้โหดูนะครับผม โอ้โห พายุเข้านะครับผมดูนะครับ ดูลมด้วยนะครับผมดูดูมีลมด้วยนะครับผม น่ากลัวเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมดูนะครับโอ้โหพายุเข้านะครับตอนนี้ ดูแลสุขภาพเลยนะครับฝนแรงฝนแรงมาแล้วโอ้โหดูดูดูนะครับผม ทั้งลมทั้งฝนเลยครับแรงเลยนะครับผม อันตรายมากนะครับตอนนี้แบบนี้นะครับผม นะครับผม พายุก็แบบนี้แหละนะครับเนาะ นะครับดูดูดูนะครับผม โอ้โหดูดูดูฟ้าขาวไปหมดเลยนะครับดูดูนะครับผมดูนะ โอ้โห ดูท้องฟ้าดูลมด้วยนะครับดูดูดูเม็ดฝนครับดูเม็ดฝนนะครับดูนะครับผมดู โอ้โห แรงมากครับตอนนี้ น่าจะยาวนะครับน่าจะตกนานนะฮะดูอาการแล้วนะครับผมน้ำท่วมไปแล้วนะครับผม ดูนะครับโอ้ฝนแรงมากนะครับผม โอ้โหดูดูดูนะครับดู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 ต้นไม้ด้วยนะครับดูดูครับผม ปลิวเลยนะครับดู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 ครับเม็ดฝนครับผม โอ้โหน่ากลัวเลยนะครับตอนนี้ เห็นไหม ทั้งลมทั้งฝนโอ้โหว้าวอย่างนี้ต้องหลบฝนแล้วครับหลบฝนแล้วแบบนี้หลบฝนแล้วครับผม โอ้แรงมากๆแรงมากๆครับเพื่อนๆดูดูดูนะครับผมเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวหาที่เก็บของก่อนนะครับผม โอ้โห แค่นี้ก่อนนะครับมาแรงมาแรง